สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกแรงศรัทธา
สวัสดีครับพี่สายาน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ป๋ามดอยู่ยาว ฝากช่องด้วยนะครับป๋ามดอยู่ยาวนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้พบกับ
ก็ขอให้ พี่สายันอยู่ยาวเหมือนกัน
ขอบคุณป๋ามดมากนะครับ ที่ให้ผมอยู่ยาวครับผม
อยู่ยาวด้วยกัน อ้าวท่านพบ ว่าไงพ่อรูปหล่อ
เหมือนเดิมครับ
เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟมาเอาเสียงน้องแน่นี่เครื่องปั่นไฟ
เหมือนเดิมแอดมินจ้าสวัสดี
ดังแง่บ่
ครับ
ดังแค่ก็ลำโพงอีก
โทษเด้อโทษสายให้เด้อ โทรมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับป๋ามดอยู่ยาว
สวัสดีครับเจบี้เป็นไง
ครับก็สบายดีครับ
มาถึงนานหรือยัง
มาถึงนานแล้วนั่งรถทัวร์มา หลายขบวนอยู่
ยังหล่อเหมือนเดิมนะ
ครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมถ่ายคลิปยัง
เรียบร้อยครับ วันนี้ปาไปสามคลิปกับพระอาจารย์แล้วครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับเสียบี้ครับ
ครับขอบคุณครับป๋ามดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อนะครับผมไปหน้าเวทีครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ คลิปแรกครับผมป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดติดตามด้วยนะครับกำลังทำว่าไง
สวัสดีครับ
ใส่ต้นเพลงสักนิดหน่อยดิ
เหนื่อย ฮะ
มีอารมณ์ร้องไหม
เหนื่อยอยู่ครับ
อ่าเหนื่อยไม่ต้องร้องโอเคนะ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้มีงานทำครับผมขนาดจบแล้วก็ยัง
พอแล้วสี่วันนี้พอแล้วเอาเหลืออีกห้าวัน
พอไหม ให้วันนะ
ฮะ
ขอบคุณกำนันแก่อย่างสูงครับผม
ไปเจอกันเปิดฤดูกาลเลย
จริงอ่ะ
เออ
คือฤดูกาลต้องไปพัทยาหน่อยนะ
ได้ได้ได้
โอเคนะไปพัทยาหน่อยโอเคครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับป๋ามดครับ
หล่อเลยวันนี้ วันนี้หล่อเลยนะอาจารย์
รอทุกวันวันนี้ก็จะขึ้นเวทีคู่ป๋ามด
ได้ โอเคสุดยอด อย่าขาดดิ
ฮะ
ต้องขึ้นทุกครั้งเนี่ยอย่าขาดดิ
เอา จะแต่ถ้ามากทมผมขึ้น
อ่า
แต่ไปแถวบ้านเราไม่
เราต้องพักผ่อนขับรถยาวนะ
พักผ่อนรถเพราะว่าวิ่งยาว
อ่า
กรุงเทพมันแป๊บเดียวก็เลิก
โอเค
ไม่นอนก็ได้กลับไปนอนบ้าน
หน้าขาวผ่องเลยนะ
หน้าเหรอ
หน้าขาวผ่องหล่อเลยนะหล่อที่สุด
รอไหม
ต่อลำโพงถึงหรือเปล่า
แล้ว
เดี๋ยว
นะ
นะครับ
เดี๋ยวจะเป็น
นี่คือขออนุญาตเดินซ้าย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 
ดาราช่องเสียนนท์ cover เพลง
ครับผม
ขวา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 ถูกต้องไหมครับ
cover เพลง พ่อใหญ่แหลม
ได้
เออ
เสียนนท์บอกแล้วให้ท่องเพลงพ่อใหญ่แหลมให้ได้
อ๋อจะเป็นพระเอกช่อง
cover แล้วก็ไปเข้าห้องอัด
โอเค
เพลงบั้งไฟพ่อใหญ่แหลมสายบั้งไฟที่ผมสายบั้งไฟ
นะ สุดยอดนะ
โอ้ป๋ามดไปแต่ผมมาก็หล่อแล้ว
โอ้ก็ตัดใหม่ผมยาวไง
ได้อะไรมากินพัทยา
แต่ ก็ไม่ได้อะไรกินก็อยู่ไปเรื่อยๆครับอาจารย์
ฮะ เหรอ
ไปเรื่อยๆครับได้กลับบ้านก็ดีใจครับผม
อ่า โอ้ก็
อาสวัสดี
นานๆกลับทีอ่า
ธรรมดาล่ะ
ฟัง
คุณหาโอ้
กลับมา
เสียงไปสักกันนะครับเนี่ย
ไฟเฮาสวยมากเลย
โอเคไฟสวยเวทีครับ
ในการสร้างเจ วันนี้ทีมงานสาวหน่อยเป็นแพงของเฮา
เวทีฮะ เวที
เจ้าเอาดีๆเด้พ่อใหญ่นี่
สวัสดีจ้าแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย
ทำการแสดงวงแรก
น่ารักทุกคนแหละ
สาวเชิญไฟมาเลย
วันนี้มามาให้กำลังใจใช่ไหม
พอ เรียกมาเลย
โอ้โห
โอทีไม่ได้ทำเลย
เรียกเรื่อง
เออสุดยอด
ต้องไม่ต้องนั่นเลยพอรู้
อันนี้แฟนคลับเอฟ ซี แท้เลยเนี่ยนะ
จ้า เอฟ ซี ค่ะ
มาแต่หัวค่ำเลย
ใช่ค่ะ
เออ
นีโอด้วยค่ะ
นะสุดยอด
เลิกงานก็มาเลย พอรู้ว่าสาวน้อยเพชร
ครับ
เอาเอาเสียงเสน่ห์แบบนี้
บ้านแพงมาต้องแน่น เราต้องมาจอง
ครับให้กำลังใจทุกคนนะศิลปิน
ค่ะ
ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับผมสวัสดีครับอันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยครับผม
เออแบบนี้แหละเว้ยใส่น้ำลาย
เดี๋ยวเราไปดูหลังเวทีครับผม
เอาเข้าไป เพื่อให้แฮดลอกให้แฮดอาจารย์ สาบคู่นะ ไม่ต้องปล่อยมาครับ ต้องทิ้งมาครับ
สาธุกราบสวัสดีคุณแม่สุภาพที่เคารพอย่างสูงความสวยไม่จืดจางความงามตลอดไปครับผมแม่สุภาพของเรา น่ารักตลอด
จ้า กินข้าวหรือยังป่ามด
บารมีเกิดตลอดเลยแม่ สวยจริงๆนะคุณแม่เนี่ย
ทานข้าวหรือยังอ่ะ
ทานเรียบร้อยแล้วแม่ การเอาตัวรอดหน่อยเพราะว่าเราอายุมากแล้วนะต้องกินหน่อย
คุณแม่ยังไม่ได้ทานเลย
อ่า คุณแม่ทานอะไรพิเศษไหมเดี๋ยวจะเดินไปซื้อให้
ไม่รู้ ไม่รู้
เอาเอา
ก็แล้วแต่แล้วแต่ป่ามดไม่เอาหมูไม่เอาหมู
เอาหมูไหมเอาหมูไหม อ่าไม่เอาอะไรอ่ะ
ทานได้คือไก่คือปลา
ไก่ปลา
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปเสาะแสวงหาก่อนนะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณลูกชาย
รอนี้ขอ สคริปต์แรกสคริปต์ก่อน โอเคครับแม่ครับ
ขอบคุณลูกชาย
ครับผมแม่ครับครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวถา
ปั๊มไปเนี่ยอาจารย์คำสั่งนะอ้วนหมันมะม่วง
สวัสดีครับโอ้ยเอาหน่อยสวัสดีครับเอกโบ้พระรูปหล่ออ่ะนิดนึงที่ไหนจ๊ะ
ครับ อ่า วันนี้อยู่ที่อ่าเยื้องเซ็นทรัลรัตนทิเบศรนะคะ ถนนตัดใหม่ค่ะ
ครับ ค่ะ
ก็สถานที่โอเคมากๆค่ะลานกว้าง
ค่ะ
สภาพอากาศล่ะ
สภาพอากาศก็ไม่มีฝนนะคะ
ค่ะ
ตกไปแล้วค่ะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ไปแล้วค่ะฝน
ไปแล้วนะพระพระพิพิพระพิรุณไปแล้ว
พระพิรุณกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากสวัสดีครับเอกโบ้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แบบนี้ต้องออกมาไง
สวัสดีครับตาต้าสวัสดีน้องเอ๋พลอยมณีสวัสดีค่ะน้องปายโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ
ก็เบลฟังไหมนะอาจารย์มันดังวัน อ๋อเพลงแหลมไปเลย
เนี่ย
เอาบอกบอกเฮ็ดใส่เลย
เดี๋ยวไปหลังเวทีหน่อยครับผม บรรยากาศเนี่ยหลังเวทีครับผมฝนหยุดตกแล้วครับครับผม วันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เรียนเชิญครับผม รัตนาธิเบศร์ครับ ใกล้เซ็นทรัล หลังเวที เนี่ยเป็นน้ำนะฮะแต่ไม่เป็นไรน้ำเพราะว่าฝนไปหมดแล้ว สวัสดีจ้าคนสวย สวยจริงๆเลย ไม่สวยขนาดนี้ น้องเป็นคนสวยมากรู้ตัวป่ะ ฮะ รู้ตัวป่ะว่าตัวเองสวย
ยังไม่รู้ค่ะ
เหรอ คนนี้คนสวยแต่ก็สวยกว่าคนเมื่อกี้นี่คือคนนี้ <laughs> อันนี้ก็สวยนะฮะ น่ารักทุกคนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับเอฟ สวัสดีครับ ฮาร์ดเวิร์ด
ฮาร์ดเวิร์ด
เรียกฮาร์ดเวิร์ดนะ
เปลี่ยนชื่อมาอีกแล้วผมเป็นฮาร์ดเวิร์ด
ฮาร์ดบิดไม่เอาเอาฮาร์ดเวิร์ดดีกว่า โอเคนะ โอเคสวัสดีครับแฟนคลับครับ สวัสดีจ้าน้องจ๋าโอ้ยแต่งตัวนะสวัสดีจ้าเนี่ยแดนเซอร์ใหม่น่ารักครับผมจะอยู่กับเรายาวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้อยู่กับเราแน่นอน สวัสดีครับ บรรยากาศหลังเวทีครับแฟนคลับครับผม หลังเวทีฮะ สวัสดีครับคุณปอขา ครับเหนื่อยไหมคุณปอเหนื่อยตลอดอยู่แล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
จ้าไม่เหนื่อยนะคุณปอค่ะสวัสดีค่ะ ว่า สวัสดีจ้าน้องจ๋าเฮ้ยแต่งตัวอยู่ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ยสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้าน้องจ๋า อะไรนะ
วันนี้เล่นอยู่ที่ถนนตัดใหม่นะคะ
ครับผม
ตรงข้ามเซ็นทรัลนราธิเบศร์วันนี้พี่น้องมาลูกเทพ
ครับผม ครับผม ครับผม
งานแรกแหกหมานค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เริ่มทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะคะ
ครับสวัสดีครับ บรรยากาศครับผม ทั่วไปฮะ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายหน้าเวทีแป๊บอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับมาถึงแล้ว
มาถึง สนามก็เป็นจั่งซี้แล้วจ้า
อ๋อฝนหยุดตกแล้ว
แต่ว่าตอนนี้บ่ตกแล้วเด้อพี่น้อง
โอเค
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ครับผม
นะคะ
ครับผม
มาตะเวียงตะเว็นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
จ้ะจ้ะ ค่ะโอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไปแต่งหน้าเด้อบัดนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันหน้าเวทีค่ะ
ครับผม